สวัสดีครับผมช่อง chorpor ห้าห้า นะครับ วันนี้เราแบบ thai rodzing ep สองนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่กับเพื่อนผมนะครับ แขกรับเชิญของคลิปนี้ก็คือ เป็นไงเป็นยังเองวู้ฮู้ ไปไปกันเลย อ้าวรถอีกไปไม่ได้ รถแรงจัด คงขับไม่ คงขับเขาขับรถอีกนะครับเขาเลยไม่พูดกับพวกเรานะครับ ไปเอารถที่บ้าน ระวังเลยนะ ชึบ เอ้ย นี่นะครับความฮาของช่วงนี้ ทำได้ทุกรอบนี่แล้วเข้าเข้ารังไปแล้วแทงเอามาคุยกันหน่อยสิ เข้าไปได้ยังไงอะฮะ
เข้าไปได้ยังไม่รู้ครับ
โห โอเคครับ จริงๆแล้วเขาเอาพูดได้เอ๋เขาขับรถอยู่เขาเลยไม่อยากไม่ค่อยอยากพูดนะครับ ตอนนี้เรามาในทีม อี พี แรกเรารีวิวรถคันนี้ใช่หรือไม่ อี พี สองเราจะรีวิวรถ คันนี้บ้าง รถแรง นะครับ รถคันนี้คือ Isuzu Highlander Speed เอ็กซ์ สอง หนึ่ง นั่นแหละรถแรงนะครับ นี่คือ Isuzu Highlander นะครับหรือเจ้าแรงของเราที่ถูกอัปเกรดเวอร์ชันเดี่ยวมาแล้วนะครับ ดูคุณภาพมันสิครับเนี่ยแรงกว่ารถอันนี้อีกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูความเร็วสูงสุดของรถคันนี้กันนะครับ เราดูความเร็วสูงสุดของรถคันนี้ดีกว่า ก็จะจะจะกระโดดข้ามไปนะครับทุกคน นี่ตัวแรงของพวกเราคลิปนี้ คลิปนี้ตัวแรงนี่คือคันนี้นะครับตัวแรงของเรา โอเคครับเป็น เป็นรถสนามกราฟ แรงมากเลยคันนี้ นี่ครับมุมมองข้างใน ปลูกกับอัปเกรดรสชาติเกี่ยวรถมาโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวทำการขี่รถให้ดูว่ามันเข้าไหนครับ นี่นะครับรถเร่งเครื่อง นี่ นี่คือสมาชิกท้ายฝักพายกคนที่สองครับ นี่นะครับความแรงของรถ มาให้ดูโดยรอบก่อนนี่สภาพ อันนี้จะอันนี้จะสูใส่เป็น ความความด้วยความเร็วนะครับ นี่ส่วนอันนี้ก็ใช้เครื่องยนต์อีซูซุนะครับ ดีเซลแล้วก็มีท่อตรงนี้ด้วย อ๋อไม่ใช่ รถใครเนี่ย อ้าวรถเพนนี่ เทียบไหมล่ะ พร้อมแล้ว ฮะ ช่างอ่ะ เอาเลย ความเร็วเราอ่ะ เฮ้ย รถรถแรงนะครับแล้วเราเสียทุนบ้าง รอเพิ่มมาก่อนครับ เฮ้ยรถใครเนี่ย เฮ้ย เกือบโอ้โห สองครั้งเลย เฮ้ย เราขี่กลับเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่สนามแข่งอะไรแข่งอีกรอบนะครับ ถึงสนามแข่งนะครับทุกคน ช่างเอี่ยวทำมาเพื่อแข่งโดยเฉพาะนะครับ เฮ้ยเวฟร้อยห้าสิบใครเนี่ย มาเวฟร้อยห้าสิบแข่งไหม แล้วขอแข่งกับคันนี้ก่อน อ้าวแล้วคันนี้ไม่ออกเหรอ เราชนะ ไหนแหน เฮ้ยมาแซงว่ะมาแซงว่ะ มาแซงได้ยังไงเนี่ย ไปรถคันนั้นอ่ะ เนี่ยไอ้นี่มันมาชนะ เราขี่กลับอู่ดีกว่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราเอารถกลับไปเปลี่ยนเป็นรถรถแรงของเรานะครับอันนี้ยืมช่างเอี่ยวมานะครับ
แล้วสไลด์ทำไมรอรอ
รถสไลด์สมมติ ใช่ว่าเช่นกับเอารถสไลด์เร็วมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเอารถขึ้นกับอู่นะครับ อันนี้เขาห้ามขับในถนนแต่ขับในสนามแข่งได้นะครับ เดี๋ยวรอช่างเองเอารถลงนะครับ คราวนี้ไม่ต้องใช้เชือกเลยบอก เอ้ย พอ ปล่อยไป
สอง ไม่ต้องเราก็เป็น หรือว่าเราไม่ตรงดิ
เองอ่ะไม่ตรงอ่ะ
เราเรา
เดี๋ยวเราถอยรถออก
ถอยมาก่อนดิ เออเอาหนึ่ง เส้นตะขอ เส้นตะขอ ทีนี้เราจะดึงตะขอเลย ดึงตะขอดึงตรง อ๋อ เส้นตะขอเลย ดึงตะขอ
พอพอ
ดึงตะขอ
แต่เราเฝ้านั่งเฝ้ารถอยู่นี่แหละ เราเนี่ยนั่งเฝ้ารถ โอเคนี่นะคะ เรายืนอยู่หลังรถนี่แหละ เอ๊ะไปไม่ได้
มันไม่ช้อนอ่ะ
รถเองยกเราได้ไง เออบังหนักไปแล้วดิ
แสดงว่าไม่ไม่ไม่เราผิดนั่นมันไม่ตรง แล้วเราคันนี้ก็ได้เอา
ขอสัมภาษณ์ใช่ไหมครับโอเค เอาหลังขึ้นดีกว่า
ดังดังตุ้มตุ้มดังตุ้ม ตุ้ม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  แล้วโดนจะไม่อยู่นั่นแหละ ไม่ตรงอ่ะไม่ตรงแล้วมันจะเชื่อมของ เชื่อมของนี่มันนึงนะ ไม่มาขอ มันไม่ตรงดิ
ไม่ใช่มันพอพอ แล้วอ้อนนั่งเฝ้ารถอยู่นี่ข้างหลังนี่แหละเอ็งขับไปเลย แล้วอ้อนเนี่ยนั่งเฝ้ารถอยู่ข้างหลังนะครับแล้วเดี๋ยวเอารถไปส่งที่อื่นนะครับ ทำไมทำไมเป็นแบบนั้นวะ
ไม่แรงเลย
หืมเป็นทางเลยอ่ะ เดี๋ยวเล่าเราเลย โดยอยู่เป็น เนี่ย เนี่ยข้างหลัง เป็นรอยเลย
แรงแรงเนี่ยมันเร่งรถแรง
อย่างแรง
ไม่ได้เลย
หืมเหมือนทางรถไฟเลย เนี่ยเอ๊ะเห็นรอยไหม โอ้โอ้ ไปครับ
ลงก่อนลงก่อน
ที่ เอส ซี เด นะครับ ลบความนะครับโอ้ดูรอยดิเห็นดูรอย เอ็มมันออกมาดูรอยก่อน
ลงรถก่อน ปล่อยเรื่องสมมติสมมติถ่ายคลิปอยู่สมมติถ่ายคลิป
อัดคลิปอยู่เมื่อกี้อัดอยู่
ไม่ส่งรถหลบไป มันไม่ส่งทีเลย
แล้วโอ้โหพอมามุมดูเอ็มเลย เลยนะครับเกิดปัญหาใหญ่นะครับ เมื่อกี้ผู้คนได้เห็นอะไรไหมครับนั่นแหละครับมีคนมาชมผม ผมก็เลย เออเอ้าเอ้าห้องอยากกดแล้วอีก เดี๋ยวเราเป็นอาร์มคนมาช่วยก่อน ออกออกไปจะเป็นยังไงอ้อรออีกอังชมนะครับ สวัสดีครับ